เอาเหล็กตัดทิ้งเลยครีมตัดลวดอะครีมตัดลวดมัน
หน้าบ้านพื้นปูนหน้าบ้าน
เดี๋ยว
ไม่ใหญ่มาก
ใจนะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
แข็งใจนะ
ใจเย็นใจเย็น
อย่า
เหยียดขามาเหยียดขามา
เอาขาออกเลยเออ
เอา คอสเดี๋ยวเอารองเท้าออกให้หน่อย เบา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 
เดี๋ยวนะ
จัดไว้เอาเลยพี่
ย้ายเลยหมุนนะกล้วย ทำพยาบาลซะด้วย
ตัดให้มันสั้น สั้น
บ้าง
เขามาส่งของค่ะพอดีหนูขี่รถผ่านมาเห็นน้องก็นั่งอยู่ก็เลย
ของนะพี่นะเดี๋ยวพี่ต้องขอรายชื่อด้วยนะผมขอรายชื่อน้องก็ชื่อนามสกุลอายุนะเพราะว่าต้องส่งศูนย์
เฮ้ยกรรไกรตัดเหล็กอยู่ไหนวะเอาตัดให้มันสั้นกว่าเดิมไหมเนี่ย
เออ
ก่อนที่ว่า ครับนาทีเดียวมาถึงก่อน
เอาแอมโมเนียมาดม
ดันตัวขึ้นมาหน่อย หยิบตัวขึ้นมา
ตัดอีกเอาไป
เห็นหมดแล้วเห็นหมดแล้วเห็นหมดแล้วแท็กซี่อ่ะ
โดนเหล็กแล้วน่ะเฮ้ยโดนเหล็กนะ
เดินหน้าขาได้ไหม
ต้องจับให้คนนึงอ่ะ คือน้องเขาทำอะไรเขาหอบของลงมา
ยกยาวของจากรถเนี่ย
อ๋อรถคันนี้เหรอรถคันนี้เหรอ
ใช่
แต่ไม่ได้ทำสังเกตว่ามีเหล็กโผล่อยู่
ใช่ใช่เดินคือยกของเดินเข้ามาแหละก็คือ
ของมันหนักสูงมองไม่เห็น
มองมาเบากันแหละแต่ว่าเดินแบบปึ๊บเข้ามาเนี่ยผมก็ขาเดินเข้ามาพอดีก็คือเสียบเข้าไปเลย
แสดงว่าเหล็กมันโผล่ไว้
เหล็กโผล่เยอะโผล่ยาวครับโผล่ยาว ก็ลึกเข้าไป
โอเค
เขาลื่นหรือไง
ไม่ลื่นครับเดินเตะเลยครับ
คือเรามองไม่เห็นของมันบางตาอยู่เนาะ
เด็กมันจิ้มยาวออกไปอย่างเงี้ยออกไปทางเนี่ย แล้วเขาจะเดินเข้ามาในร้านเขาเดินเข้ามา ยกจังหวะก้าวขาโอ้เข้าไปพอดีเลยเตะเข้าไปพอดี